ก็เขาบอกว่ารอประมาณ3-5วันนะครับสามารถเข้ามาเช็คได้ที่ประวัติกัร สวัสดีทุกคนนะครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนหาเงินออนไลน์ด้วยมือถือนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปสร้างรายได้เสริมออนไลน์นะครับผมจากการที่เราทําภารกิจนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นภารกิจเก็บสะสมเหรียญคะแนนนะครับดูวิดีโอโฆษณาหรือว่าเราเข้ามาดาวน์โหลดแอปพวกนี้นะครับเราก็จะได้รับเป็นเหรียญคะแนนฟรีเหลืองมานะครับเหรียญคะแนนพวกนี้นะครับสามารถมาแลกเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับผมถ้าเราครบตามขั้นต่ําแล้วนะครับผมเห็นไหมครับทุกคนขั้นต่ําก็อยู่ที่10สูงสุดก็คือ2 0 0้นะครับ หรือว่าเราจะแลกเป็นบินค่าโทรก็ได้นะครับทุกคนตรงนี้นะครับการหาเหรียญนะครับทุกคนมีหลากหลายมากมายเลยนะครับเป็นการทําภารกิจต่างๆในแอปที่เขามีไว้ให้นะครับก็เดี๋ยวผมจะสอนให้แบบละเอียดนะครับถ้าทุกคนเก็บครบแล้วสามารถมาแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับก็เขาบอกว่ารอประมาณ3 5ถึง5วันนะครับ สามารถเข้ามาเช็คได้ที่ประวัติการทำรายการแอปของ t o ู m ิ n น l เลตนะครับอันนี้จะเป็นหลักฐานนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมดูให้จบเดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดให้ในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คำอธิบานจะเห็นลิงก์2ลิงก์นี้นะครับทุกคนดาวน์โหลดลิงก์ไหนก็ได้นะครับใครที่โหลดลิงก์แรกไม่ได้ก็สามารถโหลดลิงก์ที่2ได้นะครับทุกคนก็มันจะพาเราเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่ Google Play Store นะครับไม่ใช่แอป,ปหลอกลวงนะครับผมตรวจสอบมาแล้วนั่นเองนะครับแอป,ปมีชื่อว่า Google Go Cast นะครับสามารถเข้ามาดูรีวิวได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถนะครับผมกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นการเปิดหีบสมบัตินั่นเองนะครับผมกดไปเลยนะครับสําหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการนะครับผมทําภารกิจนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดนะครับกดกลับมานะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับทุกคนหน้าฉันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับก็สามารถนะครับผมลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Google ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราลงชื่อเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเเเเเปป็็นนนนนบบบบััััััญชีของงงรรรรรรราาาลล้วะะะคคคยยไดผม ผมมาอีก500เหรียญคะแนนด้วยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้าทูมิ้นยูเลยได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามากดที่ป้อนรหัสเชิญของคุณนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นการนะครับผมใส่รหัสเชิญเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่1,500เหรียญเลยนะครับนี่นะครับทุกคนก็ใส่โค้ดไปตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ FDD 2 C แล้วก็ดับเบิลยูนั่นเองนะครับผมใส่ไปตามนี้นะครับ FDD 2 C ดับเบิลยูนะครับเราจะได้มาอยู่ที่1,500เหรียญเลยนะครับเหรียญเอาไปแลกเป็นเงินได้ทันทีเลยนั่นเองครับกดตรงนี้นะครับผมปุ่มสีเขียวไปเลยนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญมาทันทีที่ใส่เลยนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถนะครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมเพื่อเลือกภาษาของเราได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเก็บสะสมหาเหรียญนะครับผมเพื่อแลกเป็นเงินเข้าทูมนิวเล่นะครับเหรียญนะครับสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่นะครับต้องกดรับเหรียญนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็รับได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับผมก็คือกดไปเลยแบบนี้นะครับเหรียญมันก็จะรวมนะครับผมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับสามารถดูได้เลยนะครัััับบบอนนนนนี้้ะะะคครรรรผมกก็็จจเเปภาาาาิใหทํต่งๆ ทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีนะครับผมพวกเช็คอินรายวันนะครับทุกคนเห็นไหมครับเพียงแค่กดเช็คอินทุกวันนะครับได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นภารกิจประจำวันนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกคนถ้าเราทำนะครับผมจนครบนะครับเราจะได้อยู่ที่10บาทต่อวันเลยนะครับมันจะเป็นภารกิจนะครับผมทําการดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็อันที่3นะครับผมจะเป็นการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาจับรางวัลได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับทุกคนรางวัลใหญ่นะครับสาหรับรางวัลใหญ่นะครับผมเราต้องคลิกเพื่อเล่นตรงนนี้ะครับ ถ้านะครับผมตรงนี้นะครับผมครบจํานวนนะครับผมที่เขากําหนดไว้นะครับผมที่เขาบอกนะครับเราก็สามารถนะครับผมแลกถอนออกมาได้นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับสําหรับตรงนี้อาจจะเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับผมที่ทำนั่เองนะครับส่วนนะครับทุกคนอันที่สองนะครับผมด้านที่2ถัดมานะครับนี่นะครับทุกคนสําหรับพวกนี้นะครับจะเป็นนะครับผมภารกิจให้เราทําเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมหรือว่าเชิญนะครับหรือว่าป้อนรหัสเชิญผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ทุกคนสําหรับป้อนรหัสเชิญนะครับสามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนสําหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผม FDD2CW นะครับเราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่1 5 0 0เหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่เราก็จะได้รับเหรียญมาเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมจะมีการทาภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆหรือว่าภารกิจที่เขาขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับสามารถทําได้นะครับเหรียญที่เราได้ก็ตามนี้เลยนะครับผมเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับเดี๋ยวสําหรับวิธีีีกกาารรรทิจจตงน้ะบดดู๋ยผม มาบอกนะครับแล้วถัดไปนะครับผมก็จะมาบอกวิธีการทาภารกิจเก็บสะสมเหรียญคะแนนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้นะครับทุกคนก็กดรับแบบนี้นะครับ เหรียญนะครับผมมันก็จะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้นะครับผมเราสามารถดูได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมการเช็คอินประจําวันนะครับถ้าเราเข้ามาเล่นแอปนะครับผมเข้ามาเช็คอินแต่ละวันนะครับเราก็จะได้เหรียญตามนี้เลยนะครับผมก็สามารถนะครับผมเข้ามาทําภารกิจได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นภารกิจรายวันนะครับเราสามารถนะครับผมรับได้อยู่ที่10บาทนะครับถ้าเราทําภารกิจจนครบนะครับเป็นภารกิจดาวโหลดแอปทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดสําหรับวิธีการทาภารกิจดาวโหลดแอปดูให้จบนะครับแล้วก็ จะมีการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมมาหมุนรางวัลตรงนี้ได้นะครับจะได้รับเหรียญด้วยนะครับแล้วสําหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมของทางเขานะครับสามารถนะครับผมเข้ามาเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับสิทธิ์คลิกเพื่อนเล่นนะครับแล้วถ้าตรงตามนะครับผมจํานวนครบตรงนี้นะครับผมตามที่เขากำหนดเราสามารถถอนออกมาได้นั่นเองนะครับผมสําหรับวิธีการทํานะครับผมต้องไปเชิญเพื่อนมาเล่นแอปของเขาประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆต,างตรงนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าป้อนรหัสเชิญนะครับผมตรงนี้ใครยังไม่ใส่ก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ FDD2CW เราจะได้มาอยู่ที่1,500คะแนนเหรียญเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจดาวน์โหลดนะครับผมแอปต่างๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดนะครับผมดูให้จบนะครับมี่ของขวันผู้ใช้ใหม่นะครับผมสําหรับตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแอปตัวนี้นี่นะครับภายใน7วันนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับสามารถมากดรับได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะสังเกตนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นนะครับผมตัวช่วยผู้ ให้ใหม่นะครับผมให้เราเก็บสะสมเหรียญได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเก็บไปถอนเงินนั่นเองนะครับภายใน7วันเท่านั้นนะครับผมเขามีให้แค่7วันนะครับทุกคนส่วนหน้าที่2นะครับผมมันก็จะเป็นวิดีโอนะครับนี่นะครับผมเราก็สามารถนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับว่าเราจะดูอะไรนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมเราจะดูเป็น ROV นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วถ้าสังเกตเห็นนะครับผมเหรียญตรงนี้นะครับมันจะเป็นเต็มวงกลมนะครับถ้าเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเหรียญนะครับผมแล้วก็เหรียญคะแนนเราก็จะบอกเขาก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าเราดูเท่าไหร่เราจะได้กี่เหรียญคะแนนประมาณนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับส่วนหน้าที่3นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ แล้วสาหรับวิธีการทําภารกิจดาวโหลดแอปนะครับแต่ผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนี่เองนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องเป็นแอปที่เราไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับอย่างเช่นนะครับผมแนะนําเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับผมว่าทำยังไงนะครับลงทะเบียนในบัญชีใหม่แล้วก็เปิดใช้แอปของเขาแบบไม่กี่นาทีนะครับสามารถกดรับนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็เรามันจะพาเราเข้ามานะครับผมในเพจตัวเราก็กดติดตั้งตรงนี้ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้ามาเล่นนะครับผมเเกกมมในนแออปปขงงาาาระณั3ีถึ นาทีประมาณนี้นะครับจับเวลาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลองนะครับผมเข้ามานะครับลงทะเบียนนะครับผมแอปของเขานะครับผมกดตั้งค่านะครับแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือ Facebook เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็กลับมาที่แอปหาเงินของเรานะครับ หลังจากที่เรากอบเข้ามาในแอปอาหารเรื่งของเราแล้วนะครับทุกคนถ้าภารกิจมันหายไปนะครับผมแสดงว่าเราทําสําเร็จแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับผมมาถอนเงินได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำสิบบาทนะครับสูงสุดก็คือ200บาทนั่นเองนะครับมีแค่นี้เองนะครับผมสําหรับวิธีการหาเงินนะครับผมก็แนะนําให้ทุกคนนะครับผมดูให้จบจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับใครสงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ